โอ้ วันนี้ได้ยินเสียงรถมาแล้วนะครับ โอ้ นี่ นี่ รถดินมาแล้วครับ โอ้ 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 ขึ้นนี่ก็ได้ ขึ้นนี่ก็ได้ ขึ้นเลย เออ เออ ไป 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 พอ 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 เดินหน้าเลย ไปอีก พอ พอ ต้องถมเต็มระดับคานนี้นะครับ ซึ่งก็ นี่คือขั้นตอนของงานสำหรับวันนี้นะครับ นี่ระดับคานของเราที่ทำไว้นะครับ ความสูงของดินนะครับ รถดินก็อยู่ใกล้ๆ เองนะครับ บ้านหลังนี้นะครับ บ้านของคนขับรถ ก็วิ่งไกลนะครับ ราคาก็ช่วงนี้ดินไม่ค่อยมีนะครับ ลงบ่อยังไม่ได้นะครับ จะเป็นดินชื้นๆ อยู่นะ นี่มาคันที่สองเลยนะครับนะ จอดรถไว้แล้วไปเอารถไถ รถไถมาดันก่อนนะครับ ดันไปด้วย ขนมานำนะครับ เร็วเร็วเร็ว สงสัยใกล้ๆ นะ มาแล้วไปดูว่าเขาจะเอาดินเข้ายังไงนะครับดันดินเข้าวิธีไหน เดี๋ยวเราจะมาดูผนังเพิ่งเทเสร็จเมื่อวานนะครับ ไปดันนะพุ่นได้บ่ ไปดันนะพุ่นนะ ไปดันนะพุ่นมานะพี่ ให้มันห่างๆนี่ไว้จังน้อยก่อนได้ โอ้แน่นเนาะ ดินเปียก นี่ วันนี้สบายเลยนะครับ บ้านเขาก็อยู่ตรงคนละฝั่งนะครับ พี่เขาก็จะ เที่ยวขน แล้วก็รถ ขนเองดันเองนะครับ สบายเลย ถือว่าโอเคอยู่นะดิน นี่ หลังจากนำดินมาถมแล้วนะครับนะเราก็ทำการเกลี่ยนะครับ เอารถเข้ามาเกลี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาเร่งในส่วน จะเทคานต่อไปนะครับ นี่ก็มัดเรียบร้อยแล้วนะครับ มัดคานเรียบร้อย ต้องเทให้เสร็จวันนี้นะครับ คานตัวนี้เพื่อจะนำน้ำเข้ามา ส่วนด้านหลังนะครับ ดิน สั่งดินเข้ามา ทำการเกลี่ยไปแล้วในส่วนหนึ่ง เดี๋ยวจะเพิ่มดินเข้าไปอีก อัดให้แน่น ช่างเคนของเราก็เร่งงานอย่างหนักนะครับ ส่วนคนนี้ก็เอื้อนะครับ เสื้อเหลืองนี่ ไม่รู้เขาเป็นอะไรเพราะอะไรทำไมยังไงนะครับ กึ่มๆ มาเหมือนเดิม
ครับผม
แต่ก็ทำงานเหมือนเดิม ตั้งแต่เช้ามาก็เริ่มเป็นชิ้นเป็นอันก็ตัดลวดนี่แหละครับนี่ แล้วก็มีพี่ชายเข้ามานะครับ วันนี้ทีมงานเพิ่ม
พี่ชายมาไม่ทำ
พี่ชายเข้ามาเขาก็ไม่ทำอะไรเลยครับ นี่ก็ในส่วนงานของการถมดินนะครับนะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้น เพิ่มเติมนิดหน่อย หลังจากเทคานเสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำดินเข้ามา นำน้ำเข้ามา แช่ไว้สัก 2 คืน ค่อยอัดดินให้แน่นแล้วค่อยเทเนาะ แม่นบ่ช่างเคน
ใช่
ใช่ไหม พี่หมอ งึกหัวอีกแล้ว พี่หมอว่าไงก็ว่างั้นละครับ ตามนั้น ขอบคุณทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ